สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันกับเกมสั้นๆที่มีชื่อว่า Start Survey นะครับ ซึ่งเราจะต้องมาทำแบบทดสอบในห้อง นอนของเรานะครับ มาเดี๋ยวเราจะมาทำแบบทดสอบนี้กันนะครับ กด yes คุณมีวันที่ดีบ้างหรือไม่ มี ตอบไปเลย คุณมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบเยอะมากใช่ไหม Yes ใช่ ดูรอบๆให้มองรอบๆ แล้วไงเอ่ย คุณรู้สึกคุ้นเคยกับรอบๆนี้ไหม ถามในเกมเขาว่าน่าจะอยู่มาสักพักแล้วมั้ง ตอบใช่ คุณรู้จักสถานที่นี้ไหม ถ้าเอาตามในเกมก็ ใช่แหละ อุ๊ย นาฬิกาดัง ตอนนี้เที่ยง 37 นาที กดไปก่อนกดหยุดไป คุณรู้สึกตกใจบ้างหรือไม่ ใช่สิเมื่อกี้ตกใจ คุณได้ถามตัวเองเกี่ยวกับการคงอยู่ของคุณหรือไม่ ใช่ คุณเชื่อในพระเจ้าไหม ก็เชื่อ ใช่ คุณเต็มใจในการตอบคำถามใช่หรือไม่อ๋อใช่ใช่แล้ว คุณแน่ใจนะ แน่นอนสิแหม คุณรู้สึกสบายเมื่ออยู่ในห้องของคุณ มันก็วังเวงนะ วังเวงไปหน่อยนะ ไม่อะ ถ้าหากเกิดปิดไฟคุณจะกลัวหรือไม่ ไม่ อุ๊ยมืดเฮ้ยใครเปิดประตู เดี๋ยว คุณเคยสงสัยมั้งไหมว่าคุณจะตายเมื่อไหร่ เออ ไม่ คุณได้ทำความสะอาดโต๊ะเมื่อเร็วๆนี้หรือไม่ ก็ไม่ คุณลองเปิด ไฟล์เอกสารที่โต๊ะสิเต็ม เอ๋ รูปโทรศัพท์ คุณรู้สึกคุ้นเคยกับไอ้ที่อยู่บนภาพนั้นภาพบนโฟลเดอร์ไหม คุ้นๆนะ มันอยู่ในไฟล์คอมเรานี่หว่า โอเค yes โยนไอ้ที่ปลาที่อยู่ไปซะ โยนไงอะ คุณได้ต่ออินเทอร์เน็ตหรือไม่ใช่ตอนนี้ต่ออยู่ คุณมีศัตรูบ้างหรือไม่ ไม่มี ถ้าหากคุณหายไปจะมีใครตามตัวคุณหรือไม่ อืม ใช่มี นี่คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า ตามในเกมหรือเปล่า เออใช่ครับอยู่คนเดียวครับ ถ้าหากคุณกรีดร้องจะมีใครได้ยินเสียงคุณหรือไม่ อืม ตอบไปก่อนมี คุณรู้จักคนที่ยืนอยู่ข้างหลังคุณหรือไม่เออ ไหน ไม่มีนี่ ไหน เฮ้ยเงาเงาใครอื้อฮือ คุณอยู่คนเดียวใช่ไหม อ่า ใช่ครับ ใจเย็นๆตอนนี้ใจเย็นๆก่อนนะ ใจเย็นลงใจเย็นลงหรือยัง อ่าครับ คุณรู้สึกว่ามันจริงหรือไม่ที่โปรแกรมนั้นเหมือนกับเครื่องจักร อืม ใช่ นั่นหมายถึง ชีวิตหรือเปล่า อืม ก็ ใช่ คุณรู้ใช่ไหมว่าคุณเป็นใครใช่ครับ คุณรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมใช่ ถ้าหากคุณบอกความจริงเกี่ยวกับการคงอยู่ของคุณคุณจะปฏิเสธเพื่อหวังจะได้คำตอบ ที่ดีใช่หรือไม่ เออ ใช่ <coughs> อาร์ตคอมิกเฮ้ย <chuckles> รู้ได้ไงอะ อ่าใช่ครับ ฉันขอถามคุณ คุณได้ตอบคำถามนี้ อย่างเต็มใจใช่ไหมใช่ ถ้าหากฉันพิสูจน์ได้ว่าคุณไม่มีความรู้สึกคุณจะตกใจไหม เฮ้ย ตกใจสิ <chuckles> คุณอยากจะรู้ความจริงหรือไม่ อ่ะ อยากครับ มองไปที่หน้าต่างสิ มองที่รอบๆห้องนี้ แล้วก็ ทั้งคอมพิวเตอร์ แล้วก็ ที่อยู่บ้านถัดไปของนายด้วย ใช่ มันไม่ใช่ของจริง ฉันสร้างโลกนี้ขึ้นมา ฉันสร้างมาเพื่อนาย ฉันพยายามจะช่วยนายว่า นายเห็นถึงอะไรบางอย่าง และในที่สุด ฉันก็ทำมันได้ ฉันสามารถ ทำให้นายเป็นอิสระได้แล้ว โอ้ เราออกแล้ว อ๋อ จบแล้ว ก็จบไปแล้วนะครับ กับเกม Start Survey นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของผมได้นะครับ สวัสดีครับ